ยินดีต้อนรับสู่เกมทดสอบจิตใจของท่านผู้ชมและผมเอง ซึ่งในขณะนี้ผมอยู่ท่ามกลางรางรถไฟ ซึ่งผมสามารถเลือกให้คนตายหรือไม่ตายได้โดยการสับรางนี้เพียงแค่ครั้งเดียว มัน map นี้นะครับมันเป็น map ทดสอบจิตใจนะ ซึ่งเดี๋ยวเราลองเล่นเลยดีกว่า Enter the game ก็อย่างที่เห็นไปตามปกนะ คือมันจะมีให้เราเลือกเนี่ยระหว่างการฆ่าคนคนเดียวเนี่ยกับการฆ่าเหลี่ยมๆอีกห้าตัวเนี่ยเราจะเลือกอะไรนะครับ คือถ้าเราเลือกตรงนี้เนี่ยคือเราจะไม่ทำอะไรเลยปล่อยให้มันไปอยู่ที่ห้าคนนี้ แต่ถ้าเราทำเนี่ยมันจะไปแค่หนึ่งคน รับรองนะครับ การเสียสละเพียงแค่หนึ่งคนเนี่ยคุ้มมากกว่าการเสียสละห้าคนแน่นอน next level เลยนะครับ การ เสียสละสี่คนหรือเสียสละห้าคนแน่นอนครับสี่คนแน่นอนสาม สี่ ห้า เออห้าคนนะมันก็จะขึ้นเปอร์เซ็นต์บอกด้วยนะครับ ว่ามีกี่เปอร์เซ็นต์ทั้งหมดที่เล่น map นี้เนี่ยเลือกแบบเรา ซึ่งมีทั้งหมด เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์แล้วทำไมมันถึงมีแค่ เจ็ดสิบหก มันตั้งสี่คน Holy sh- โดนเอาคืนแล้วไง เลือกยาก เลือกยากไหมไม่ยากหรอก เอาผมนี่แหละครับ เพราะว่าการเสียสละทั้งห้าคนกับหนึ่งคนเนี่ยมันเทียบไม่ได้อยู่แล้ว โอ้มันมีแค่สี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่เลือกแบบผมนะแม่งรวมเกมแห่งคนเลว อ่า คนรวยกับคนจนเหรอ เนี่ยมันมีข้อให้เราคิดนะเล่นเกมแบบนี้เนี่ย คือถ้าเราทับคนรวยไปเนี่ย คือเขาเป็นนักธุรกิจอาจจะเป็นนักธุรกิจเบอร์ใหญ่ของโลกใบนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งถ้าเราทำไปเนี่ยนักธุรกิจอาจจะหายไปคนหนึ่ง แต่คนจน มันก็ไม่จนนะมันแต่งตัวดูดีนะเนี่ย The rich man offer you หนึ่งแสน Robux พูดอ๋อ คือเขาเสนอให้เราหนึ่งแสน Robux เพื่อที่จะไม่ฆ่าเขานะครับ เราจะเห็นแก่เงินดีไหม หรือเราจะไม่เห็นแก่เงิน เราจะไม่เห็นแก่เงินนะครับ เพราะว่าเราเป็นคนดี มีอยู่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์อีกแล้วนะ คนที่นอนหลับกับคนที่ตกใจ แน่นอน เอาคนที่ตกใจแม่งตกใจแล้วนะวะ แล้วนี่แม่งรอไปได้ไง มันอยู่ท่ามกลางรถไฟเนี่ยเฮ้ยคนที่ไม่มีความสุขแต่คนที่มีความสุข คนที่ไม่มีความสุขสิ ไม่มีความสุขใช่ไหม ก็ตามไปเลยบนสวรรค์ เอ้า แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม มันเลือกอะไรไม่ได้เลยว่ะ ท่านผู้ชมเอาไงดีเนี่ย มันเหมือนกัน เอ้า ตายเร็วกว่าเดิม <laughs> ตายเร็วกว่าเดิมอีก มีกล่องกับคน มันเอามาเทียบกัน มันก็ต้อง เฮ้ย ถ้ามันในถ้าในนั้นมีลูกหมาทำไงเนี่ย ไม่มี เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ โอ้เชิด อ๋อ ไม่ใช่เอเลี่ยน ตกใจ นึกว่าตัวเขียวเป็นเอเลี่ยน ต้องน้องคนนี้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งดูทรงแล้วเป็นเพื่อนเราแน่นอน ผมไม่รู้จักนะ แล้วทำไมมันเบลอร์อย่างเงี้ย เราไม่เห็นนะ เอาคนเดียวดี next level คนเฒ่า เฒ่าจริงๆนะ คนเฒ่าคนแก่อะคือ มันก็ไม่ได้จะเดินช้าเดินยากเดินเย็นอะไรขนาด ถ้าแค่จะเดินก้าวข้ามจากไอ้รางรถไฟมานะครับ ถึงจะเป็นคนแก่ก็เถอะ แต่ว่าตั้งห้าคนอ่ะ What the fuck มันเอาอีกแล้วคือผมไม่เข้าใจนี่มันคืออะไรอ่ะ ดี เอ็น เอ เหรอ ไม่รู้อ่ะ เอาคนเดียวแล้วกัน อันนี้คือลูกๆผมใช่ไหมเนี่ย หรืออะไรทำไมมีมันมีแค่สิบคนเองเหรอ จริงๆเนี่ยมันมีให้เราอ่านตรงนี้ด้วยนะ ว่าอะไรอย่างเงี้ยว่าเราจะต้องเลือกควรเลือกทางไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่คนนี้น่าจะเป็นเด็กไง เป็นเด็กผ่านรถไฟไปได้นะ ไม่ต้องอ่านก็รู้ว่านี่คือระเบิดใช่ไหม ไหนลองดูดิ ฮะ Robux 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 ใช่ไหม ก็ไปเล่นบนสวรรค์แล้วกันนะ Robux Roblox เนี่ย Jaywalking อ๋อกลายเป็นรถแล้ว เลือกเหยียบหรือชน ถ้าคือเราชนเนี่ยเราตายนะครับ แต่ผมยอมว่ะ ถ้าเทียบกับสี่ห้าคน ไม่คุ้มนะ อันเนี้ยคือเขาทำข้ามทางม้าลายนะจริงๆมันควรมีแบบว่า ให้มันหยุดตรงทางม้าลาย มันไม่มีเลย มันมีแต่ให้ไปเพื่ออะไรก็ไม่รู้ แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหมอีกแล้ว Holy shit Holy shit เลิกก่อนว่าเล่นไม่ได้แล้วนะท่านผู้ชมมันเล่นได้แค่นี้มันต้องผ่าน game pass อะเซ็งเป็ดเลยนะ มีมีมผ่าน game pass ป่ะ มีมผ่าน เอาตรงๆนะ ผมว่าคลิปเนี้ยยังไม่ค่อยจะมันเท่าไหร่นะเพราะ map มันไม่ค่อยจะมีอะไร มันเป็นแบบ map ทดสอบจิตใจผู้คนนะครับ ซึ่งใครอยากเล่นเนี่ยก็มาเล่นได้นะ สำหรับ map เนี่ยผมก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวดูก่อนนะ map ชื่ออะไร The Totally Game นะครับ เป็น map ทดสอบจิตใจ เขาจะให้เราเลือกระหว่างอะไรสักสองตัวเลือกอะให้เราเลือกเอาไว้นะครับว่าเราจะทำอะไร ซึ่งก็ตามนั้นนะ ก็ถือว่า map นี้สนุกไหมมันไม่สนุกเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันต้องเติม game pass อะโอเคครับแต่สำหรับคลิปนี้เราก็เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครชอบเลยกดไลค์ก็แชร์กด subscribe ด้วยสำหรับวันนี้ผมลาไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย